สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาเดินตลาดนัดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ค่ะ ทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 24 มกราคม 2569 นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินตลาดนัดผ้าไหมกันเลยนะคะ Let's go ไปเลยค่ะ ตลาดผ้าไหม อันนี้เราก็จะมาเห็นเนาะร้านสมุนไพร ผมนะคะ แชมพูรักษาผมงอกนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสินค้าโอท็อปนะคะจากธรรมชาตินะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ยาหม่องสมุนไพรสวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคนะคะ
มีแต่กัลยาณมิตรมานะ
ค่ะนะคะทุกคนนะคะโอเคค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน เราเดินมาเราก็จะเห็นเครื่องประดับนะคะ และก็กระเป๋าผ้าไหมนะคะทุกคน นี่อยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ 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 นะคะทุกคน ค่ะ สวยงามนะคะทุกคนไป นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะทุกคน นะคะ อันนี้ก็มาเดินผ้าไหมบ้านของแม่นวล นะคะ ตรงนี้ แม่นวลสวัสดีค่ะแม่นวลสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวยๆอันนี้ผ้าคลุมไหล่เลยคะ
ใช่ค่ะ
ไอ้โหนพื้นเท่าไหร่คะเนี่ย พื้นเท่าไหร่คะ
ผืนละ1,100ค่ะ
1,100นะคะทุกคนผ้าคลุมไหล่
ไม่มีนะคะมีที่นี่ที่เดียวค่ะราคานี้
ค่ะราคานี้1,100มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ทุกคนมีที่เดียวที่เดียวนะคะ
ทั้งตลาดนี่มีตรงนี้ที่เดียวค่ะราคานี้
โอเคนะคะทุกคนเนาะเป็นมีผ้านุ่งด้วยนะคะ ทุกคนมีผ้าถุงด้วยผ้ามีแต่ผ้าคลุมไหล่เหรอคะ
เจ้านี้ผ้าคลุมไหล่อย่างเดียวค่ะ
อ๋อผ้าคลุมไหล่อย่างเดียวเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าไหมอย่างเดียวขายราคาเดียวกันหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
1,000 บาทนะคะเดี๋ยวโชว์อีกผืนสิคะโชว์อีกผืนสิคะ
ไม่ค่ะ
เอาเป็นสีแดงสีแดงค่ะ
1,100ค่ะเอาสีไหนคะ
โอเคค่ะ นั่นแหละ1,100นะคะเขาเรียกผ้ามัดหมี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นผ้าโฮลค่ะ
ผ้าโฮลนะคะ 1,100อันนี้
ผ้าโฮลคลุมไหล่
ยาวใช่ไหม
มันยาว200กว้าง65
ยาวมากเลย
เซน
65 เซนยาว200นะคะ
1,100ค่ะ
1,100 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนนี่นะคะ
มีตรงนี้ที่เดียวค่ะ
น้องๆเพิ่งมาที่นี่ที่เดียวน้องมาทุกอาทิตย์ไหมลูก
มาทุกอาทิตย์ค่ะ
มาทุกอาทิตย์ค่ะนะคะทุกคนผ้าพันคอผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมแม่นวลสวยมากเลย แม่นวลสวยจัง เก็บแล้วเหรอ น้องไม่โชว์เราด้วย
ทิ้งร้านมาร้านขายของ
แม่นวลให้ดูสีม่วงหน่อย ในมือแม่นวลนั่นแหละ ในมือในแขนแม่นวลน่ะแขนแม่นวลสีฟ้า
สีอะไรแบบ
สีฟ้าเขาลืม <laughs> สีน้ำทะเลนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละชอบเลยนั่นแหละ
สีน้ำทะเล สีน้ำทะเลละออมาก
นะคะทุกคนนี่ละออ มันเป็นเขาเรียกลายอะไรเนี่ยเดี๋ยวได้จับ
ลายนพเก้าบ่เนี่ย
หันมาตรงนี้หน่อย สวยเนาะ สวยมากเลยค่ะทุกคน
ต้องมาคนเดียวเด้อ
อันนี้เท่าไหร่คะ
เอาไปแม่นวลให้2500ไป
2,500นะทุกคน <laughs> สวยมากเลยนะคะอยู่ร้านแม่นวลมุมนี้นะคะ
ให้เบามาก
ก็ติดต่อทางแอตตะวันก็ได้นะคะเดี๋ยวแอตตะวันดูให้นะทุกคนทางเพจแอตตะวันได้เลยนะคะเดี๋ยวแอตตะวันแนะนำให้นะคะ โอเคค่ะสวยมากค่ะแม่นวล
จ้าสวย
นะคะสวยค่ะ อันนี้ก็จะมีหลากหลายลายเลยนะทุกคนสวยงาม
ให้ไลฟ์ไปเรื่อยๆ
นี่นะคะ น้องเขาไล่ขายด้วยใช่ไหม อ๋อค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะแม่นวลรบกวนกัน096นะคะล็อก096มาค่ะผ้าไหมแม่นวลนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพังนี้ก็จะเป็นร้านกระเป๋านะคะทุกคน เนี่ยกระเป๋าผ้าไหมสวยงามมากเลยนะคะ คุณ ผ้าไหมสุรินทร์ก็จะทำเป็นกระเป๋านะคะทำเป็นกระเป๋าทำเป็นหมวกนะทุกคน เนี่ยเก๋ไก่ด้วยนะคะหมวกก็จะมีลายขาวดำก็มีนะคะเป็นสี นี่นะคะ ทำเป็นตุ๊กตาเบบีก็ได้นะคะตุ๊กตาเบบีแล้วก็กระเป๋า เครื่องประดับนะคะทุกคน สวยๆเลยนะคะเห็นไหมคะ ผ้าไหมสุรินทร์ ทำได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่เครื่องประดับกายของเรา เนี่ยใส่ผมกระเป๋า นะคะตุ๊กตา หมวกนะคะ โอ้สวยผ้านุ่งผ้าห่มนะคะทุกคนโอ้โหสุดยอดนะนี่คือเสน่ห์ผ้าไหมสุรินทร์ของเรานะคะเสน่ห์ผ้าไหมสุรินทร์ของเราทำได้หลายแบบเลยกระเป๋าอ่ะ ไม่แพงนะคะทุกคนเนี่ยท่านสามารถที่จะมาดูได้เลยก็จะมีลายสโลงลายน้ำ เนี่ย เห็นเก๋ไก่นะคะ ก็มาเลือกดูนะคะ นี่ราคานะคะ จับต้องได้นะคะทุกคนเป็นกระเป๋าแฟชั่นนะคะ นะคะมาร้านนี้ก็จะเป็นผ้านุ่งนะคะสวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะนะคะท่านสามารถซื้อผ้านุ่งได้เป็นผ้าลายตารางหรือลายต่างๆเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้านุ่งมีหมดเลยนะคะทุกคนมีให้เลือกมากมายเลยที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเสน่ห์ผ้าไหมสุรินทร์สามารถที่จะ นำมาประดิษฐ์เป็น หมวกเป็นผ้าคลุมไหล่เป็นกระเป๋าเป็นโบปักผมนะคะหลากหลายเลยนะคะที่จะทำผ้าไหมอันนี้ก็จะเป็นสาย เป็นสายผ้านะคะหรือว่าจะทำเป็นผ้าสบายหรือว่าเราจะทำเป็น ใช่เป็นผ้าสบายนะคะ เนี่ยสวยๆเลยนะคะ อ้าว นี่ร้านทุกร้านคึกคักกันเลยนะคะทุกคนวันนี้ผ้าไหมมาเต็มเลยมาเต็มร้านเลยมาเต็มแถวเลยนะคะเดี๋ยวเราขอนะคะทุกคน เนี่ยสวยจริงๆนะคะมีสีเคมีสีธรรมชาติหลากหลายเลยชอบเป็นลายใหญ่ลายเล็กก็มีนะคะ ก็ลายมงคลสัตว์มงคลต่างๆดอกไม้มงคลสัตว์มงคลนะคะหรือว่าจะเป็นลายเทพลายนางเป็น เทพอัปสรอัปสรานะคะที่ทำลงในผืนผ้านะคะทุกคนนะก็จะทำได้อย่างสวยงามเลยนะคะจากลายจากธรรมดาที่ช่างจากธรรมดาที่เขาไม่ได้ทำลายแต่ก็จะมาประดิษฐ์ประดอยกันเป็นลายต่างๆนะคะ มีนางรำลายเทพลายทุกเลยนะคะทุกคนทุกลายเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช่ค่ะทุกคน เนี่ยสวยๆเลยนะคะลายเล็กๆลายใหญ่ๆนี่ลายเล็กๆสวยเลยค่ะนะคะทุกคน
จ้า
โอ้โห ไม่เคยเห็นลายนี้เลยทุกคน
เอาจดเบอร์โทรไว้ก่อน
นี่นะคะ
080 ป้าจ่าย 1544
นี่ทุกคนอยู่ตรงนี้แม่ๆมานั่งขายวันนี้คึกคักนะคะทุกคนคนมาเลือกผ้าไหมคึกคักเลยเก็บภาพให้ชมนะคะคนมาเลือกผ้าไหมคึกคักเลย นะคะมาจาก หน้าใหม่ๆมานะคะจากที่อื่นนะคะก็คงจะเข้ารูปปกติแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็จะมารูปแบบปกตินะคะ อันนี้จะเป็นลายเล็กๆบอกเคยเห็นลายนี้เลย
จ้าจ้า
อันนี้คนเดินลายอย่างนอได้ดอกใหม่บ่ สวยนะทุกคนสวยมากเลยนะคะ สวย นี่นะคะ
เดี๋ยวพี่จะส่งไลน์มา
ทุกคน วันนี้ช่องต่อรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาชมบรรยากาศผ้าไหมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เป็น EP แรกนะคะทุกคนเนาะ EP แรกในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็ชมความงามแล้วก็ลูกค้าหลากหลายที่มา เดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ในวันนี้นะคะก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจในวิดีโอของเรานะคะหากผิดพลาดประการใดค่ะประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมวิดีโอใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ